หยุดหยุด
อีดอกโอ้ยฮีแม่งหยุด
หยุด หยุด ไปหาของต่อ
ปั๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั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 ๊บตามที่แม่งมันนี่กระเด็นเลยหักแล้วมือ
แม่โคตรสุดยอดอ่ะ
โอ้ยช่วยทางเย็บไอ้สัตว์
ฟังฝั่งนี้
<coughs> พอแล้ว
คุย
ใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกห้าพองเลยกันนอก ปั๊บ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 
เฮ้ย
ส้นตีนไม่เผ็ดเลยนะ
แม่โคตรสุดยอด
ไอ้นั่นก็ไปกวนอะไรกับปูกับยาอยู่นั่นแหละ
มึงนุ่นดิ อีเหี้ยเด็กกูวิ่ง
ประตูไม่ปิด โอ้โห ประตูไม่ปิด
เอาเข้ามาเล่นเรื่องมี ยิ่งรำคาญคนอยู่ อะจริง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 
โอ้โห
ดีด
บาดหน้าแหกเลย
ดีดดีด ดีด เดี๋ยวเครื่องเขานะ
ยุบเรื่องหัวแตกเลย
เดี๋ยวกูเข้าฟัง
ชิงชิง
จริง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 ปั๊บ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 โอ้โหเจ็บชากเลยเดี๋ยวจะทีบมันให้กระเด็นเลย
แล้วแม่ วิ่งตามออกไปไหน อย่างงี้
โอ้ยลูกหิน โอ้